วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่สอง ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายธีรยุทธ์ จันดิฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมการบูรหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี